อันยองทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปกินชานมสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งอยู่ที่ทุ่งสมอเราอยู่บนเราหรืออยู่ห่างกันไม่ไกลค่ะ แต่ว่าด้วยความอยากกินเราก็ต้องลงไปนะคะ ส่วนโชเฟอร์ของเราก็คือคุณสามีค่ะ คุณสามีผู้ใจดีวันนี้จะพาเราลงไปซื้อชานมกินนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยรถยนต์ ปกติจะไปมอไซค์แต่ว่าวันนี้พ่อกับแม่เอามอไซค์ไป จะนั่งรถยนต์ลงไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นโอเค ฮัลโหล ได้มาแล้วค่ะทุกคน ของเราก็คือสตรอเบอรี่ชานมชานมสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนคุณสามีคือโกโก้ ทั้งหมด สี่สิบแปด บาทค่ะทุกคน ถ้าไม่ใส่ไข่มุกก็แก้วละ สิบเก้า บาท แต่ถ้าใส่ไข่มุกก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง เพิ่ม ห้า บาท ชิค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  น่ากินปะคะ น่ากินปะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ น่ากินปะ อืม แต่เราแกะ ดูดู อืม แซ่บไม่ได้กินนาน ไม่ได้กินนานแล้ว อืม กินปะ โอเคสดชื่นมากค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ว่าเราซื้อมาหลายอย่างแต่มีอย่างที่แบบเราจะบอกว่ายังไม่เคยกิน แต่ว่าเขาขายในเซเว่นมานานแล้วเมื่อกี้ไปเข้าเซเว่นมาเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันอร่อยยังไง บางคนอาจจะเคยกินแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่เคยกิน Let's go ทุกคนมาถึงบ้านแล้ว
มันร้อนดี
แต่เราเอาให้ดูว่าอันที่เราพูดหมายถึงอะไรหมายถึงอันนี้
ว่าน้ำสะอาดวะ
หลายคนอาจจะเคยกินแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เคยกินเธอ เราอยากลองว่ามันอร่อยยังไงอะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ หน้าตาของมัน เราลอง
อย่าสัญญาฉัน
เราจะลองชิมกันนะ เราจะชอบไหมเนี่ย แต่ดูน่ากินอยู่นะ จากรูปอะเนาะ ร้อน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  อืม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  อืมอร่อย อืมอืม อืม อืม อร่อยค่ะทุกคน ผ่าน อันนี้คือ signature ที่เราลงไปนะ อันนี้คือสิ่งที่เราตามหามานาน ความชอบ แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะจ๊ะทุกคน โอเค ขอไปกินก่อน เจอกันใหม่นะ